สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนจากเกม Friday Night Funkin' ค่ะ อันดับแรกเรามาวาดโครงหน้าให้เขากันก่อนเลยค่ะ สั้นๆ เสร็จแล้วมาวาดกรอบผมด้านบนค่ะ ต่อด้วยทรงผมของเขานะคะ จะเป็นหยักฟันปลาคดเคี้ยวไปมาได้แล้วก็มาวาดหมวกและหูให้เขากันค่ะ หลังหูก็จะมีผ้ายื่นออกมาค่ะ ได้หัวแล้วมาต่อที่คิ้วให้เขากันเลยค่ะ โดยจะเป็นคิ้วรูปตัว วี ต่อกันใหญ่ๆเลยนะคะเสร็จแล้ววาดตาดำสองข้างระหว่างคิ้วนะคะ ให้เป็นรีๆยาวออกมาด้านล่างมาเขียนปากให้เขาเลยค่ะ เป็นหน้ายิ้มอยู่นะคะเลื่อนลงด้านล่างมาวาดเสื้อให้เขากันเลยค่ะ เป็นเสื้อยืดนะคะ แขนสั้น แขนข้างหนึ่งก็จะล้วงกางเกงอยู่นะคะกางเกงของเขาจะเป็นขายาวกองๆค่ะ แต่ตัวเขาเตี้ยก็เลยจะสั้นมากเลยค่ะมาต่อด้วยแขนอีกหนึ่งข้างกำลังกำไมโครโฟนอยู่นะคะด้านล่างของมือก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบคู่ใหญ่ๆ วาดให้ครบทั้งสองข้างเลยนะคะ สุดท้ายจะมีป้ายห้ามตรงกลางเสื้อของเขานะคะ ได้แล้วใครอยากระบายสีก็ลงสีกันเลยค่ะ วาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว Friday Night Funkin' ของเราเป็นยังไงบ้างคะ เท่ไหมเอ่ย ใครที่ชอบวาดรูปการ์ตูนแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เราจะมาวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ